โอเคครับ สวัสดีครับ ก็พบกับ ช่องตาตั้ง Channel นะครับ วันนี้ผมซื้ออะไหล่แต่งมา 2 ชิ้นครับ เป็นปั๊ม 8.1 ครับ ปั๊มล่าง 8.1 กับปั๊มบน Brembo ครับ Brembo ของก๊อฟนะครับ เป็นของก๊อฟ ก็มาดูกันเลยครับ 8.1 ครับ งานไทย CNC ได้มาประมาณ 800 กว่าบาทครับ 800 กว่าบาท ไม่ถึง 800 700 ครับ 700 กับขาจับเวฟ 110i ครับ ผมก็จะเอามาใส่ RC ครับ ใส่ RC ก็มาดูงานก่อนนะครับ ก็ ค่อนข้าง โอเคนะครับ เนียนอยู่ครับ ตรงปั๊มเลข 81 นี่มันมีถลอกนิดนึง ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ขาจับนะครับ ก็จะเป็น มือเบรกนะครับ มือเบรกก็ของก๊อฟเหมือนกัน โลโก้แดง นะครับ นะครับ น่าจะเบรกโอเคอยู่ เดี๋ยวเรามารอดูคลิปต่อไปผมจะ test เบรก ว่าจะอยู่ดีขนาดไหน ปัญหาทำไมผมถึงเปลี่ยน ผมเบรกไม่อยู่ครับทุกคนผมไปโดนรถเขาตัดหน้าเบรกไม่อยู่ชนเราอย่างจังเลยครับ แต่ไม่ได้ชนแรงขนาดนั้น มันเขายูเทิร์นมาอย่างนี้ผมก็ ใส่ข้าง เขาไปเขาชนอยู่กับที่เขาล้มอยู่กับที่แต่ผม ถลายแล้วก็ตีลังกา3 รอบตกข้างถนน แผลถลอกยังอยู่ ปวดเนื้อปวดตัว นิดนึงนะครับ ก็เป็น อุบัติเหตุนิดหน่อยครับก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ขับมัน RC เอาไปให้พี่ชายทำ ดัดแฮนด์ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแฮนด์งอ แฮนด์ซ้ายงอ แล้วก็ พักเท้า งอเข้ามา ติดคันสตาร์ทไม่ลงติดพักเท้าต้องดัดออก ประสบการณ์ สุดยอดครับ แล้วผมก็จะบอกว่า ผมจะมาบอกว่า ผมทำ ใส่คาร์บูแดดแล้วนะครับซื้อคอแปลง รีด กับคาร์บูแดด มาใส่แล้ว ปรากฏว่าอาการวอด ตอนที่ใส่คาร์บูเดิมเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป คาร์บูเดิมให้ดูว่าอาการวอดเป็นยังไง ขับไปรอบกลางๆรอบกลางๆจะไปปลายเนี่ย จะขึ้นปลายแล้ว วู้ ลดตนได้ลดคันเร่ง แล้วก็ค่อยๆกอมากอมาก็ไปได้ต่อ ก็คือหลีดเดิมมันรั่วครับเวลาลูกสูบถอยออกมาถอยลงมา อากาศมันอาจจะ ลูกสูบมันอาจจะผลักอากาศออกแป้นหลีดที่มันรั่วออกไปไปผสมกับปากคาบู มันก็เลยกลายเป็นอากาศที่ปกติที่สมบูรณ์ พอเปลี่ยนหลีดใหม่ที่ปิดสนิท หลีดปิดสนิทแล้ว พอลูกสูบถอยลงมามันไม่มีอากาศออกไปที่ปากคาบูไปผสมกับเหมือนหลีดตัวเดิม ที่มันเคยรั่ว มันก็เลยกลายเป็นเหมือน วอดไปเลยครับคาร์บูเดตปุ๊บ <coughs> ไล่นมหนูอากาศ ใส่เบอร์48นมหนูหลักใส่เบอร์100ตอนนี้ ก็ลองขี่โอ้ปรากฏว่า ขับมันครับรอบต้นมาเอ้ยปื๊ดปื๊ดรอบปลายก็ รอบปลายรู้สึกว่ามันจะ ทื่อๆหน่อย ผมว่าน้ำมันอาจจะ ไม่พออาจจะเพิ่มนมหนูหลักเข้าไปอีกหรือเปล่าไม่รู้เพราะรอบปลายมัน มาไม่ถึงเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปที่เปลี่ยนคาร์บูเรตแล้วนะครับ เปลี่ยนไซคาร์บูเรตแล้วว่า อัตราจะเป็นยังไงอัตราเร่งอัตรายังไง ครับ ว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เพราะสาเหตุนี่แหละครับมันถึงเกิดอุบัติเหตุที่ผมเปลี่ยนคาบูแดดแล้วผมต้องการไล่นมหนูหลัก ไล่ดูสีหัวเทียน ผมก็เลยลองอัด เบรกไม่ทันเลยชนตุ่ม ก็ชนแมลง เจ็บเท่าที่เห็นรถพังเท่าที่เห็น ประมาณนั้นถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเกี่ยวกับ RC นะครับถ้า เพื่อนๆที่ยังเล่น RC อยู่ก็ เชิญมา เข้ารับชมรับ ดูได้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย